คนเราเนี่ยท้อจากการที่เราคิดว่าความสำเร็จมันเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เพียงครั้งเดียวในชั่วข้ามคืนนะคะ แต่เราว่าจริง ๆ ความสำเร็จมันอาจจะเกิดขึ้นระหว่างทางเนาะในทุกๆวันที่เราพยายามจะเลือกสิ่งที่ดีขึ้น พยายามจะปรับ habits เป็น habits ที่ดีขึ้น เลือกคนรอบข้างดีๆ เน้นในการเรียนรู้ลงมือทำแล้วก็ปรับทัศนคติให้ไปในทางทิศทางที่ดีขึ้น ใครจะไปรู้นะคะ อีกหนึ่งปีข้างหน้าชีวิตทุกคนอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ เราอาจจะเป็นคนที่มั่นใจมากขึ้น มั่นคงทางการเงินมากขึ้น ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะทำได้ ในคลิปนี้นะคะ เรารวมมาให้ทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะ ที่เราทำภายในแบบ สามสี่ ปีที่ผ่านมาแล้วเรารู้สึกว่ามันพลิกชีวิตเราในทุกๆ ปีจริง ๆ ก็ใน เจ็ด ข้อนี้นะคะ อยากให้ทุกคนเลือกข้อที่มัน apply สามารถไปปรับใช้ได้จริงกับชีวิตของทุกคนนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาไปใช้ทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะ ลองเลือกดูค่ะว่าเหมาะกับข้อไหน ข้อแรกนะคะก็คือให้เรียนรู้กฎ one big thing นะคะ อันนี้เหมาะกับคนที่รู้สึกว่าทุกปีฉันจะมี New Year Resolution แบบ สิบ สิบห้า ยี่สิบ ข้อนะคะ แล้วสุดท้ายทำอะไรแทบจะไม่เสร็จสำเร็จเลยสักข้อหนึ่ง เราว่าจริง ๆ แล้วว่าบางทีการที่ชีวิตเราวนลูปยังย่ำอยู่ที่เดิมตลอดเป็นเวลาแบบหลายปีแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราตั้งเป้าหมายเยอะเกินไป เราเลยไม่รู้ว่าเราจะต้องแบ่ง energy ยังไงที่จะต้องทำทุกอย่างเนี้ยให้มันหมดภายในปีเดียว แทนที่จะพยายามแบบทำทุกอย่างให้ได้ในปีเดียวนะคะ ลอง list สิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นเป้าหมายในใจจริง ๆ ของเราออกมา ไม่ว่าจะเป็นการแบบเออสร้างกล้ามเนื้ออยากมีหุ่นที่ดีขึ้น อยากไปเรียนต่อ อยากจะเก็บเงินให้ได้ล้านหนึ่งอยากจะพาครอบครัวไปทริปต่างประเทศ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนสายงานไปในบริษัท เอ บี ซี ว่าไปนะคะ เออลอง list ออกมาทั้งหมดเลย แล้วลองเลือกแค่หนึ่งเป้าหมาย ที่รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตเราได้มากที่สุดนะคะ Impact เยอะที่สุดนะ ภายใน หนึ่ง ปี เราว่าการที่เรา limit ตัวเองนะคะ ให้เหลือเป้าหมายเดียวอะ่ะมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เราสามารถไปโฟกัสกับสิ่งนั้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำให้มันเป็นเป้าหมายหลักของเราสำหรับคนที่รู้สึกว่าไม่เคยโฟกัสได้มาก่อนอะเราว่าอันนี้เหมาะมากๆ เพราะว่าความจริงก็คือคนส่วนมากนะคะ ไม่ได้ขาดเวลาไม่ได้ขาดพรสวรรค์ แต่สิ่งที่เขาขาดนะคะ คือสมาธิหรือว่าโฟกัสมากกว่า ก็ถ้าเกิดเราสามารถเลือกเป้าหมายที่จะโฟกัสสำหรับปีหนึ่งได้นะคะ มันจะทำให้เราแบบ progress ได้เร็วมาก เพราะว่าถ้าสามารถเลือกโฟกัสแล้วก็มุ่งมั่นกับมันได้นะคะ รับรองว่าไม่มีอะไรมาหยุดเราได้แน่นอน ข้อที่สองนะคะก็คือการสร้าง action plan เก้าสิบ วันนะคะ ส่วนตัวเราชอบใช้ชีวิตรายไตรมาสมากๆเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าระยะเวลาก้อนเวลา สาม เดือนเนี้ยมันทำให้เรา manage ทุกอย่างได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังของตัวเอง การตั้งเป้าหมายแล้วก็การวัดผลนะ คือเรารู้สึกว่าบางทีอะการที่เราตั้งเป้าหมายต่อเดือนอะมันกดดันเกินไป เพราะเอาจริงๆ หนึ่ง เดือนอะแป๊บเดียวมันก็หมดแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเราตั้งเป้าหมายรายปี บางทีมันก็ยาวไปจนเราลืมไปแล้วด้วยซ้ำหรือว่าเราคิดว่าเรามีเวลาแบบเยอะมากเลยยังไม่ต้องทำตอนนี้ก็ได้ แต่ว่าการที่เราซอยย่อยปีหนึ่งให้ออกมาเป็นสี่ quarter นะคะ หรือว่า สี่ ไตรมาสเนี่ย มันทำให้ทุกอย่างมันดู manageable มากขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถบริหารแล้วก็ตั้งเป้าหมายได้ดีมากขึ้น เพราะว่าเราสามารถซอยเป้าหมายย่อยๆของเรานะคะ ใส่ในแต่ละ quarter ได้เลย เราว่าระยะเวลา สาม เดือนมันเป็นเวลากำลังดีที่เราจะเห็นอะไรมันเป็นรูปเป็นร่างได้ทำให้เรามีกำลังใจในการที่แบบจะไปต่อ ก็สำหรับคนที่ สนใจจะมาทำ action plan นะคะ เราเพิ่งทำคลิปเกี่ยวกับการทำ action plan ไปเลยนะคะ อย่างละเอียด แล้วก็มี template ฟรีนะคะ ที่ทุกคนสามารถดาวน์โหลดมาทำกันได้นะคะ สามารถ add ไปได้ทาง ไลน์ โอ เอ นี้เลย ข้อต่อมานะคะก็คือการใช้กฎ ห้า ชั่วโมงนะคะ ในการพัฒนาการเรียนรู้ของเราแบบอย่างรวดเร็ว กฎ ห้า ชั่วโมงนะคะ เป็นกฎที่คนดังหลายคนใช้มากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Bill Gates อีลอน มัสก์หรือว่าโอปราห์วินฟรีนะคะ กฎนี้ก็คือเราควรจะใช้เวลาอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงต่อวันนะคะ ในการพัฒนา skill ของเรา ก็คือ ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ ถ้าเรานับแค่วันทำงาน โดยการเรียนรู้วันนี้นะคะ เขาแนะนำให้โฟกัสไปที่การอ่าน การคิดต่อยอดแล้วก็การทดลองนะคะ มากกว่าการดูหรือว่าเสพสื่อนะคะ แบบ passive เอาจริงๆ คนส่วนมากที่บ่นเกี่ยวกับชีวิต การงานความสัมพันธ์ของตัวเองเนี่ย มันมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของคนเหล่านั้นนะที่แบบลุกขึ้นมาพัฒนาชีวิตตัวเอง พยายาม active ในการหาความรู้พัฒนา skill เพิ่มพูนทักษะให้ตัวเอง เพราะว่าจริงๆ ถ้าเกิดเราตั้งใจพัฒนาตัวเองอะเราสามารถเก่งขึ้นมาในเรื่องงานของตัวเองได้เยอะมากๆ สามารถเปลี่ยนสายงานได้เลย ถ้าเกิดเราไม่ชอบงานที่เราทำอยู่ สามารถปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต รู้จักตัวเองมากขึ้นทำให้เกิดผลลัพธ์ขึ้นมาในชีวิต อย่างเราเอง week ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ สร้างกฎ no phone rule ให้ตัวเองนะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองติดมือถือมากเกินไป ฉะนั้นหลังอาบน้ำก่อนนอนนะคะ เราจะห้ามตัวเองแตะมือถือนะคะ เป็นเวลาสำหรับการอ่านหนังสือเท่านั้น ซึ่งการอ่านหนังสือของเราเนี่ยไม่ใช่อ่านหนังสือแบบ passive นะ คืออ่านไปเรื่อยๆ เราจะอ่านแบบ active ซึ่งก็คือเราอ่านแล้วเราจะมีสมุดโน้ตอยู่ข้างๆนะคะ อะไรที่เราสามารถนำไปใช้ได้เลยอะเราก็จะหยิบมาเป็น point เขียนลงไปเลย แล้วก็อะไรที่เราสามารถนำมาทำคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เราก็จะโน้ตเหมือนกัน ซึ่งเรารู้สึกว่าวิธีนี้มันทำให้เราแบบมีไอเดียทำคอนเทนต์ตลอดเวลาจนตอนนี้ content list เรามันยาวแบบเป็นร้อยร้อยคลิปแล้วทุกคน ก็สำหรับคนที่รู้สึกว่าแบบอยากที่จะเรียนรู้อยากจะพัฒนาตัวเองนะคะ ก็แนะนำการอ่านหรือว่าถ้าเกิดใครใช้เวลาบนท้องถนนเยอะลองฟังแบบ audio book ดู หรือไม่ก็เรียนออนไลน์นะคะ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ คือมีเยอะมาก เดี๋ยวแปะไว้ให้ใน description box ด้านล่างด้วยนะคะ ข้อนี้นะคะเป็นข้อโปรดของเราเลย เรารู้สึกว่ามันทำให้เรา productive มาก เราเป็นคนหนึ่งที่แบบไม่ชอบคิดอะไรที่ไม่จำเป็นต้องคิด เพราะว่าสมองมันเหนื่อย การลด decision fatigue นะคะ เป็นอะไรที่ช่วยชีวิตเรามากๆ save เวลาได้เยอะมากนะคะ เราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบคิดว่าจะใส่อะไร ไม่ชอบคิดว่าจะต้องกินอะไรเป็นอาหารเช้านะคะ morning routine กับ night routine ของเราอะเราพยายาม simplify แล้วก็ทำให้มันเหมือนเดิมที่สุดแบบที่ไม่ต้องคิดนะคะ เพราะว่าเราจะได้เก็บ brain energy ของเราไว้ทำงานนั่นเอง อย่างตอนเช้านะคะ เราก็จะเริ่มต้นวันด้วยการทำสมาธิง่ายๆนะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็จะทานอาหารเช้าแล้วก็กาแฟเหมือนเดิมทุกวัน อาหารเช้าอาจจะมีแบบ สองสาม อย่างที่ให้เลือกแต่ว่าวันไหนมีอันไหนก็กินอันนั้นไม่คิดเยอะ ส่วนกาแฟนะคะ ง่ายมากๆ เพราะว่าตอนนี้เราตัดสินใจลงทุนกับเครื่อง Nespresso ค่ะ ซึ่งมันทำให้ชีวิตเราง่ายมากทุกคน เราเลือกมาเป็นเครื่อง Nespresso VERTUO NEXT นะคะ ซึ่ง กดปุ่มเดียวคือได้กาแฟที่แบบอร่อยเลย จะบอกว่าตัวเนี้ยคือมันทั้งง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ อย่างวันเสาร์อาทิตย์ที่เราอาจจะมีเวลาเยอะหน่อย แล้วเราอาจจะอยากได้อะไรที่แฟนซีหน่อยอะเราก็สามารถเลือกเมนูกาแฟตามที่เราต้องการได้เลย เพราะว่าบนแคปซูลนะคะ เขาจะมี คิว อาร์ ที่แบบเครื่องมาสามารถอ่านอะแล้วก็ทำกาแฟออกมาได้ตามสูตรเป๊ะๆเหมือนเรามีบาริสต้าแบบมาทำให้เราเลย แล้วตัวนี้นะคะคือเราสามารถกดกาแฟออกมาแล้วมันมีฟองเครม่าที่แบบหนาๆเนียนนุ่มแบบออกมาได้เลยอะมัน Amazing มาก ส่วนมากนะคะ เราก็จะทำเป็นเมนูง่ายๆนะอเมริกาโน่หรือว่าลาเต้พวก oat milk soy milk ต่างๆนะคะสำหรับคนที่ดื่มกาแฟทุกวันวันละแก้ว สอง แก้วนะ เราว่ามันเป็นการลงทุนที่แบบคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับคนที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะข้อมูลนะคะ ของเครื่อง Nespresso รุ่นนี้นะคะ ไว้ให้ใน description box ด้านล่างเลย ข้อต่อมานะคะอาจจะเป็นข้อที่ดูยากนิดนึงนะคะ กับการเอาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆคนที่สำเร็จมากกว่าเราประมาณ สิบ เท่า เออ อันเนี้ยเรา ได้รับ inspiration มาจากสัมมนาที่เราไปมาเนาะแล้วก็เขาพูดถึงการที่แบบเราจะเซตเป้าหมายโต สิบ เท่า เออ ว่ามันเป็นไปได้ไหม แล้วก็ตอนแรกเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเราจะต้องคิดใหญ่ขนาดนั้นหรอ แต่ว่าตอนจบสัมมนาเราคิดได้ว่า แล้วทำไมเราไม่คิดใหญ่ขนาดนั้นล่ะทำไมเราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะโต สิบ เท่าใน หนึ่ง ปี เออ เราว่ามันเป็น mindset ที่แบบ challenging แล้วมันเป็นแบบ mindset ที่มันทำให้เราอยากเติบโตมากๆเลย เป็นอะไรที่แบบสร้างแรงบันดาลใจได้มากๆนะคะ แต่ว่าเออการที่เราจะนำตัวเองไปอยู่ใกล้ๆคนที่แบบ successful สำเร็จมากกว่าเรา สิบ เท่าอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ บางทีเราอาจจะเหมือนไปฟังสัมมนาแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน หรือว่าอีกวิธีหนึ่งที่เราชอบมากๆเลยเนาะก็คือการอ่านหนังสือของคนที่ประสบความสำเร็จในด้านที่เราอยากจะไปเหมือนกัน ตอนที่เราเริ่มทำ YouTube นะคะ เราก็ซื้อคอร์สของ Matt D'Avella นะ ซึ่งเขาก็เป็นยูทูบเบอร์ล้าน sub อะฝั่งอเมริกานะคะ ก็เรียนรู้ในการ storytelling ของเขา เรียนรู้ในการแบบถ่ายมุมมองอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามัน shortcut ความสำเร็จให้เราได้ เพราะว่าบางอย่างอะเราไม่ต้องไปเรียนรู้เอง เราเรียนรู้จากคนที่เขาผ่านมาแล้ว เขาทำมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้ว เขากลั่นกรองให้เรามาแล้ว บางทีเงินมันก็ช่วยแก้ปัญหาได้เหมือนกันเนาะ เรารู้สึกว่าเงินอะเรามีแล้วเราต้องใช้ให้ถูกที่ด้วย เราลงทุนกับอะไรที่มันจะลัดคิวให้เราอะสำเร็จได้เร็วขึ้นนะ สิ่งหนึ่งที่เราชอบมากๆก็คือการอ่านหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับการทำธุรกิจ หรือว่าหนังสือเกี่ยวกับทักษะที่เราอยากจะเรียนรู้นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบคนที่เขาสำเร็จกว่าเราไม่รู้กี่เท่าอ่ะ เขาแบบ compact ทุกอย่างมาให้เราอ่ะอยู่ในหนังสือเล่มเดียว ซึ่งก็แบบอาจจะราคาไม่กี่ร้อยบาท บางทีเราไม่ต้องล้มเหลวเองที่เราจะไปเรียนรู้สิ่งที่เขาเขียนไว้ในหนังสือ การที่ได้เรียนรู้ฟังอ่านเกี่ยวกับประสบการณ์ของคนที่เขาสำเร็จกว่าเราสิบเท่าอ่ะ มันเปิดโลกเปิดตาเรามากๆ บางทีแค่นั้นก็เพียงพอแล้วอ่ะที่จะทำให้เราอ่ะจากค่อยๆเดินอ่ะมีความอยากวิ่งมากขึ้นนะคะ อยากจะวิ่งให้เร็ว อยากจะวิ่งให้ไกล อยากจะวิ่งให้ถึงเป้าหมายเราให้เร็วกว่าที่เราทำอยู่นะคะ ซึ่งเราว่าเออมันดีทั้งสองอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นการได้ทักษะที่จับต้องได้หรือว่าการได้แรงบันดาลใจที่จะวิ่งให้เร็วขึ้น ข้อที่หกนะคะ บอกตัวเองอยู่เหมือนกัน เราว่าหลายคนนะคะติดกับดัก perfectionist นะคะ ก็คือเราโฟกัสกับการ planning การหาข้อมูลมากกว่าการลงมือทำนะคะ ฉะนั้นกุญแจสำคัญนะคะในการเปลี่ยนชีวิตให้ได้ภายใน หนึ่ง ปี ก็คือการโฟกัสกับการลงมือทำการปฏิบัติมากกว่าการวางแผน โดยเอากฎนี้ไปใช้นะคะ ก็คือทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงที่เราใช้ในการเรียนรู้อะไรสักอย่างอ่ะให้ใช้เวลา สาม ชั่วโมงในการนำมันไป apply เอาไปปฏิบัตินะคะ ซึ่งอันนี้รู้สึกว่าดีมาก เพราะว่าการที่เราได้ลงมือทำจริง ๆ ปฏิบัติจริงๆอ่ะมันจะทำให้หนึ่งเรากล้าเผชิญกับความกลัวของเรา อีกอย่างหนึ่งเราได้เรียนรู้ว่าอะไรมันทำแล้วดี ทำแล้วมันทำให้เราไปข้างหน้า หรือว่าอะไรที่ทำแล้วมัน fail เราก็จะได้กลับมาคิดว่า เอ้ย เราจะปรับเปลี่ยนยังไงได้บ้าง เพื่อที่จะให้มันไปในทิศทางที่ดีขึ้น ข้อต่อมานะคะก็คือการให้ความสำคัญกับสุขภาพก่อนเสมอ คืออันนี้เป็น motto ของเราเนาะ เราไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไง แต่ว่าหลังจากที่เราอ่านหนังสือเรื่องพีระมิดสามสุขนะคะ เออ มันทำให้เรารู้จริงๆว่าเรามาถูกทางแล้ว ชีวิตเราต้องโฟกัสกับสุขภาพก่อน ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายหรือว่าสุขภาพจิตใจนะคะ ถ้าสุขภาพเราไม่ดีอย่าไปหวังว่าเราจะไปทำอย่างอื่นให้มันสำเร็จ ถ้าสุขภาพไม่ดีอย่าไปคิดว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดี ถ้าสุขภาพยังไม่ดีอย่าหวังว่าจะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าสุขภาพคุณมันย่ำแย่ เราไม่สามารถเอาสมองเราไปโฟกัสที่อื่นได้เลย ฉะนั้นทุกๆ week ของการทำงานนะคะ แม้ว่างานเราจะหนักแค่ไหนอะเราจะพยายามหาเวลาออกกำลังกาย จะพยายามกินอาหารให้ดี เพื่อที่ร่างกายเราจะได้แข็งแรง สมองเราจะได้ alert อยู่ตลอดเวลา หาเวลาพักผ่อน wind down ให้ตัวเอง ต้องมีวันที่หยุดวันที่ไม่ทำงานบ้าง เพื่อที่ให้ stress level ของเราอะมัน drop ลงมาในจุดที่เรารู้สึกว่าเออเรามีความสงบ เรามีความสุขเราได้พักผ่อนจริง ๆ หลังจากที่ทำมาหลายปีแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำตลอดไป ก็คือพยายามโฟกัสกับสุขภาพ เอาสุขภาพมาก่อน อย่างอื่นตามมาทีหลังนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไม่โฟกัสงานนะ เราโฟกัสงานเหมือนกันแต่เรารู้ดีกับใจว่าถ้าใจเราไม่แข็งแรงร่างกายเราไม่แข็งแรง งานเราจะไม่มีวันแข็งแรงได้เลยนะคะ ก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าเอาตัวเข้าแลกเสมอ งานไม่สำเร็จงานไม่ทัน อดนอนไว้ก่อน อดกินไว้ก่อนทำงานจนลืมเวลานะคะ อย่า sacrifice สุขภาพของตัวเองนะ เพราะว่าชีวิตเนี้ยเรามีแค่ร่างเดียว ถ้าเราไม่ดูแลเขาให้ดีอ่ะมันจะส่งผลกระทบกับเราแน่นอนนะในอนาคตข้างหน้านะคะ ฉะนั้นก็อย่าลืมแวะดูแลร่างกายของเรานะคะ อย่างสม่ำเสมอด้วยละกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ใครอยากเอาข้อไหนไป apply นะคะ เราอยากรู้มากเลยนะคะ คอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สวัสดีค่ะ